พอคุ้นๆไหมว่าคุณแม่ต้องไปแจ้งเกิดให้เด็กนะอย่างเงี้ยเขาพูดไหม เนี่ยเอกสารรับรองการเกิดอยู่ตรงเนี้ย
มีเอกสารอะไรมาให้แต่ว่าก็ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว
เออแต่เราไม่ได้ใส่ใจเอกสารตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่ในระบบทะเบียนราษฎร์ยืนยันจริงๆว่าเด็กคนนี้มีการแจ้งเกิด
มีใช่ไหมคะ
มีแต่ถูกจำหน่ายออกจากทะเบียนบ้านกลางไปแล้วเพราะว่าหลังจากการแจ้งเกิดเนี่ยชื่อเด็กไม่มีที่ไป ไม่มีบ้านที่จะเข้าอยู่ถ้าพูดกันง่ายๆอย่างนี้นะมันก็เลยเข้าไปอยู่ทะเบียนบ้านกลาง ทีนี้พออยู่ทะเบียนบ้านกลางแล้วเนี่ยผู้ปกครองของเด็กจะต้องมาเอาชื่อเด็กย้ายเข้าทะเบียนบ้านตัวเองแต่ทีนี้กระบวนการตรงนี้มันไม่เกิดขึ้น ผู้ปกครองไม่เอาเด็กเข้าชื่อเด็กก็เลยค้างอยู่ในทะเบียนบ้านกลางพอทีนี้มันค้างเกิน10 ปีอะ ระบบมันก็รันเอาชื่อที่ไม่มีความเคลื่อนไหวออกไปเลย ใช่
เราจะไปทางไหน
ก็เป็นไปได้ว่าโอเคมีการแจ้งเกิดจริงๆแล้วแม่ไม่รู้พอแม่ไม่รู้เพื่อนไม่รู้ตอนที่เพื่อนเอาลูกไปฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์เขาก็อาจจะไม่ได้แจ้งข้อมูลชื่อนามสกุลเดียวกันของลูก ตรงนี้ทางสงเคราะห์ก็อาจจะแจ้งเกิดในชื่อใหม่ไปเลยเลข13หลักใหม่ไปเลยน้องเขาเป็นคนคนใหม่ไปเลย อย่างเงี้ยครับผม
โอกาสจะเจอมัน
โอ้
ยาก
วันนั้นน่ะเต้ยไปคุยกับเจ้าหน้าที่อ่ะโอกาสจะเจอเนี่ย ถ้าเข้าสู่ระบบ อันนี้แล้วนะถ้าพูดกันตามตรงๆก็คือยากมากๆเลยเหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะไม่มีความเชื่อมโยงกันในเชิงเอกสารลายลักษณ์อักษรใดๆเลย
ใช่
ถ้าวันนี้เราจะมาแสดงตัวเนี่ย มันก็ยากที่จะ พิสูจน์นอกจากเด็กคนนั้นเขายินยอมที่จะให้เราตรวจ DNA
อืม
เนี่ยมันเป็นกระบวนการของสงเคราะห์อย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เด็กจะถูกรับอุปการะออกไปถ้าสมมติน้องเดียถูกอุปการะ
เราต้องมีข้อมูลของเด็กเราต้องมีหลักฐาน
ถูกต้องมียืนยันว่าเด็กคนนี้เชื่อมโยงกับแม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือในวันที่สงเคราะห์เขาจะส่งมอบให้คนอื่นไปอุปการะแม่เขาต้องตัดพันธะทางผู้ปกครองแท้ๆของเขาแบบจริงๆ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ผู้ปกครองคนนั้นอาจจะต้องเซ็นโอเคไม่มี ความสามารถในการเลี้ยงดูเด็กนะโอเคตัดชึบกับตรงนั้นจะไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับเด็กอีกแล้วถ้าสมมติว่าเด็กเขาไปอยู่กับคนใหม่แล้วชีวิตเขาใหม่ก็จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมามันก็จะไปเหมือนว่าแบบสร้างพันธะ
แต่ว่าแม่
ให้กับเด็กอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นไปได้ยากมากเลยที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เขาแบบนี้นะแต่วันเนี้ยเราลองพยายามกันให้สุดทางก่อน
เนาะ
มันก็ยังมีโอกาสอยู่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่เรา ไปเจอเด็กข้อมูลของเด็กขึ้นมาจริงๆแล้วเราอาจจะต้องขออนุญาตทางครอบครัวที่อุปการะเด็กคนนี้ ว่าเขาเต็มใจมากน้อยแค่ไหนที่จะให้ข้อมูลเราตรงนี้หรือเต็มใจมากน้อยแค่ไหนที่จะให้ตรวจ DNA อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องตรวจก็ได้ขอแค่เจอหน้าเจอ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับคนดีแม่เต็มใจเลยแค่อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนสบายดีไหมถ้าลำบากแม่จะได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจถ้าเพื่อนเอาลูกมาฝากไว้ที่ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดจริงๆมันก็เป็นไปได้แหละเพราะว่าถ้าที่ปากเกร็ดเนี่ยถ้าย้อนพศไปอ่ะปี 43 44 45 46อ่ะเผื่อ4ปีในแรง4ปีเนี้ย สงเคราะห์บ้านปากเกร็ดอ่ะมันตั้งขึ้นละจริงๆและจริงๆมันจะมีอีกที่หนึ่งคือพญาไทแต่พญาไทเนี่ยมันเริ่มปี46ซึ่งมันห
มันหลัง
ลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าถ้าจะค้นชื่อจริงๆอะนะ มันเป็นข้อมูลที่ระบบเขียนไม่ใช่ระบบคอมณตอนนั้นมันจะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาค้น เขาก็เลยบอก2ช้อยก็คือจะต้องให้กรมอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องไปคุยกับเขาและให้กรมเนี่ยส่งหนังสือไปหาและสั่งการให้ทางสงเคราะห์เขา ค้นเอกสารณ
อืมเขาก็จะทำให้
ช่วงปีนั้นเขาก็จะทำให้แต่ว่าถ้าเราไปแบบ ทงๆแบบเนี้ย
ไม่มีทาง
มันอาจจะยากนิดหน่อยใช่เพราะว่าเขาระบบราชการเนาะเขามีระเบียบของเขาอะไรเงี้ยครับ เต้ยก็เลยหาอีกทางหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราพาเข้าไปร้องเรียนทางพี่ปิ๊กว่าทางพี่ปิ๊กจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างไม่รู้แนวทางจะเป็นยังไง
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ